สวัสดีครับผม วันนี้ ประชุมนะครับ ต้องมีการทำความสะอาดสักเล็กสักน้อยนะครับผมที่บริษัทนะครับผม โรงน้ำแข็งนะครับ พากันทำความสะอาดนะครับ ที่โรงน้ำแข็งนะครับผม ล้างพื้นนะครับล้างพื้นนะครับผม เพราะว่า มันมีคราบนะครับ การที่เราทำความสะอาดนะครับ ลูกค้าจะได้ไว้วางใจ ลูกค้าจะได้ไว้วางใจนะครับผม เราทำความสะอาด กันนะครับ ทีเดคลีนิ่งนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ดอน ชาแนลนะครับผมดอน ชาแนล ดอน ชาแนลนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ตอนนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับผม ยังมีช่างทำอยู่นะครับ ยังออฟฟิศยังไม่เสร็จนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ดอน ชาแนลนะครับผม
โอ้ยเกิดอีแต่เอาได้ เอามุม
เอาแต่งตัวเรียบร้อยเลยท่ายให้นี่
ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ดอน ชาแนลนะครับผม วันนี้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม คลีนิ่งนะครับ ทำความสะอาด โรงน้ำแข็งนะครับผม
โอ้เอาไว้ไว้นะ
<laughs>
เจ้าเสื้อเจ้าเดี๋ยวเอามาให้ เดี๋ยวจะหาเพื่อน มาตอนแรกที่เช้า
ไหวเรียบร้อย กินยังกินข้าว นั่นเนี่ยคุ้มกระสุนกระยาสูบ สูบยาสูบยา สูบยาสูบยาความสูบกระยาสูบ โย่คุ้มกระสูบ
เออ
มันสูบได้มันตั้งเปิดตั้งเปิดร้าน
เออ
เปิดร้านแบบด้วย
ได้ป่ะ ฮะ เจ้าสี่
โอ้ ไม่รู้คือ
เจ้าดิ
เจ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
เออ
โอ้ยดีเรื่องยังไงอยู่
มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม ไปเรื่อย
การได้ฮุกเลยจ้ะ ฮุกทดสอบ หกสิบหกสิบ
ไปฮอลล่าแม่ค่าบ่ โอ้ยเป็นหาได้ไหมบาย
เริ่มไม่ได้จอดครับ
มันไก่โพดจับไปหาสอบได้ไม่บายได้บ่เอา
ๆพอดีครับพอดี สุดละขยายสุดละ
จะให้ โอ้ตัวกันก็เป็นอยู่
ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วย
ได้ขายอยู่บ้านเดียว
คนชม เอฟ ซี เวียนหัวแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ ขอ หยุดไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม สำหรับคลิปหน้า คอยชมต่อนะครับผม ได้รับความขอบคุณจาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม
โอ้ไล่สุดเลย